ภาระฉีดนิวทรีฮอร์โมนครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ครับ การฉีดก็ต้องฉีดบ่อยๆครับ ทุก 10 วันหรือ 15 วันครับ เพื่อให้ได้ผล เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีครับ ก็ขยันหน่อยครับ ขยันหน่อย ใครสนใจอยากได้แบบที่ผมใช้เนี่ยครับนิวทรีครับ ก็สามารถ ติดต่อช่อง YouTube ของ เกษตรอีสานยุคใหม่ของบาวนิวรูปหล่อครับ บาวนิวคนโก้ครับ สามารถติดต่อได้เลยครับ เนี่ยครับ ถ้าอยากลองใช้แบบผมครับ เป็น สารที่ สกัดจากธรรมชาติ 100% ครับ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมครับ น่าใช้ครับ น่าใช้ น่าลองครับ ต้องลองดูสักครั้งครับ สวัสดีครับ ครับได้รับซอง จากบริษัทนิวทรี789 ประเทศไทยจำกัดครับ ของเกษตรอีสานยุคใหม่ครับ พอดี ผมได้รับเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งครับนิวทรีครับ เป็นซุปเปอร์ฮิวมิคสูตรอินออนครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพ พืชเข้มข้น ชนิดผงครับ เนี่ยครับภาษาอังกฤษก็เขียน Natural Organic 100% ครับ ซึ่ง <coughs> ก็ สามารถ ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับ นวัตกรรมใหม่แห่งวงการเกษตรจากประเทศอิสราเอลครับ ซึมผ่าน ใบลำต้น และทุกส่วนของพืช ได้ไม่ถึง1 นาทีโอ้เยี่ยมเลยครับ ปัญหาแมลงศัตรูพืช จะหมดไปครับ แล้วก็ ป้องกัน การหลุดร่วงของดอกและผลครับ เพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช ลด การยึดเกาะของหน้าดิน ลดปัญหาดินแข็งครับ แล้วก็ รากแผ่ขยายได้ไวครับทำให้ พืชเจริญเติบโตได้ดี เพิ่มขนาดของผล ให้เติบโต สุดสายพันธุ์โอ้เยี่ยมมากเลยครับ ธรรมชาติ 100% ครับที่สำคัญธรรมชาติ 100% ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมครับนี่ครับ ก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดแม้กระทั่งข้าวครับได้หมดเลย เนี่ยเหมือนข้าวอย่างเงี้ยครับเนี่ยข้าวญี่ปุ่นกำลังออกรวงแต่ยังไม่เคยลองใช้ครับ อันนี้เพิ่งได้มาครับผมจะ วันนี้จะเอาไปใส่ พริกครับใส่พริกแล้วก็ พวกหอมกระเทียมที่ปลูกไว้ครับ ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ฮิวมิคสูตรอินออนครับ เป็น สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชเข้มข้นชนิดผงครับก็ขอขอบคุณ บาวนิวครับ ช่องใหญ่ เกษตรอีสานยุคใหม่ครับขอบคุณมากครับเอามาทดลองใช้ดูครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่นู่นกันเลยครับ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์นิวทรีครับผมจะใส่ หอมกระเทียมแล้วก็พริกครับเน้นพริกเป็นหลักครับหอมกระเทียมนี่ จะฉีดบางๆพอครับนอกนั้นเน้นพริกครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้อีกครับฝั่งนี้ลงที่หลังก็จะฉีดบางๆเหมือนกันครับพริกหอมกระเทียมเหมือนกันครับ แล้วก็คอยดูติดตาม ผลงานกันต่อไปเนาะครับ ครับ ครับถังนี้ บรรจุน้ำได้10 ลิตรครับฉะนั้น ผมจะใส่แค่ ช้อนเดียวช้อนเล็กนี่ครับช้อนเดียวพอ10 ลิตรแต่ถ้าเป็นน้ำ20 ลิตรก็ใช้2ช้อนก็ได้ครับ เนี่ยครับแล้วผมก็ใช้กรอกใส่ถังนี่อีกทีหนึ่งครับวันนี้ ใช้ ที่ฉีดแบบใช้มือ นั่นใช้มือดันเอาครับเพราะว่าถังใหญ่พอดีเขาเอาไปใช้อย่างอื่นครับ <laughs> เลยต้องใช้ถังสูบแบบธรรมดาครับ ช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไร เนี่ยครับ เนี่ยครับ1ช้อนแค่นี้ครับเล็กๆใส่ไปต่อน้ำ10 ลิตรครับ นี่ครับแค่นี้พอ หมดแล้วเราก็ ผสมอีกทีหนึ่ง ทีละน้อยพอครับ นี่ไม้คนไม่มีนี่ครับ โอ้ จากน้ำใสๆเป็นสีดำเลยครับ อันนี้ขันที่ผมจะใช้ตักดูครับ เนี่ยออกเป็นสีอย่างนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกรอกใส่ในนี้ครับ ต้องระวังหน่อยครับเดี๋ยวหกโอ้ผมเอาแบบนี้ดีกว่าครับ เฮ้ยอุปกรณ์ไม่พร้อมแต่ไม่เป็นไรครับผมมีขวดน้ำอยู่ นี่ครับกรอกใส่ถังนี้อีกทีนึง เหมือนจะเห็น เศษฟางเข้าไปเดี๋ยวติดนี่ครับ เศษฟาง ถ้าเป็นถังเป็นแกลลอนจะไม่ไปฉีดถ้าเคยฉีดยาฉีดอะไรมาก่อนครับต้องล้างอย่างดีล้างให้สะอาดนะครับแต่นี่ของผมฉีด เอาไว้ฉีดฮอร์โมนโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ ดังนั้นก็ ล้างธรรมดาครับพอ เราไปเริ่มกันเลยครับ ฉีดน้ำหมัก ภาระฉีดนิวทรีฮอร์โมนครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ครับ การฉีดก็ต้องฉีดบ่อยๆครับ ทุก 10 วันหรือ 15 วันครับ เพื่อให้ได้ผล เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีครับ ก็ขยันหน่อยครับ ขยันหน่อย ใครสนใจอยากได้แบบที่ผมใช้เนี่ยครับนิวทรีครับ ก็สามารถ ติดต่อ เนี่ยครับ ในไลน์นี้ก็ได้ครับ ติดต่อผ่านทางช่อง YouTube ของ เกษตรอีสานยุคใหม่ของบาวนิวรูปหล่อครับ บาวนิวคนโก้ครับ สามารถติดต่อได้เลยครับ เนี่ยครับ ถ้าอยากลองใช้แบบผมครับ เป็น สารที่ สกัดจากธรรมชาติ 100% ครับ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมครับ น่าใช้ครับ น่าใช้ น่าลองครับ ต้องลองดูสักครั้งครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ